สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเปลี่ยนอาชีพวิสาดกันนะครับ เงื่อนไขในการเปลี่ยนอาชีพวิสาดนะครับ ก็ต้องมี Job Level นะครับ ตั้งแต่ 40 ขึ้นไปนะครับ หรือจะเปลี่ยนตอนตัน 50 เลย อันนั้นยิ่งดีนะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ ให้เปลี่ยนตอน Job ตัน 50 นะครับ แล้วก็ต้องใช้ Skill Point ให้หมดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ให้เรามาที่เมืองกิฟเฟนนะครับ แล้วก็ให้เดินเข้าไปตรงนี้ครับ จะมีเป็น หอคอยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เดินเข้าหอคอยตรงกลางของ map กิฟเฟนได้เลยนะครับ พอเดินเข้ามานะครับ ก็ให้ออกไปทางขวานิดนึงครับ ก็จะเจอบันไดขึ้นหอคอย โอเค แล้วก็เดินวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วนขึ้นนะครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็มาทางนี้ ทางมันจะค่อนข้างจะ ซ้ายบ้างขวาบ้างนะ ก็ดูดีๆนะครับ ให้เป็นทางขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ วนขึ้นไปเรื่อยๆเลย นะฮะ โอเคนะครับ เราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง น่าจะถึงแล้ว ยังไม่ถึงอีก ไปอีกชั้นหนึ่งครับ ให้เดินขึ้นไปชั้นบนสุดเลยนะ โอเคนะครับ เมื่อมาถึงชั้นบนสุดนะครับ เราก็จะเจอ NPC ที่ชื่อว่า Magic Gilman นะครับ ก็ให้คุยกับเขาไปเลยนะครับ คุยไปนะครับ กดค่าต้องการเป็นวิสาดนะครับ Enter ไปครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะ เปลี่ยนเป็นวิสาดได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย